สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel 16895 ตัวเล็กพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สมาชิกท่าน เข้ามาใหม่ๆก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีเนาะ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป นะครับ จงใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุป2ตัวล่างให้นะครับ ก็ คาดว่า คิดว่าน่าจะเป็น เหลือ2ชุดนะครับตัวไหนเด่นที่สุดนะมาติดตามกัน นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้ตัวเลขจริงๆแล้วจะออกตัวไหนนะครับก็ทำตามสูตรที่เคยทำแล้วก็ที่เคย ปังๆกันมานะครับ ย้อนหลังสักนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ที่แอด จับชุดไว้นะครับ เด่นล่างเทียบชน6สูตร1 2 3 4 5สูตรเนาะทีนี้แอดลืมอีกสูตรหนึ่ง นะครับลืมอีกสูตรหนึ่งที่เข้า ก็เลยมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็จับ ก่อนหน้านี้จะเหลืออยู่4ชุดนะครับ9669 9119 9449 6776นะ สำหรับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง นะครับ แต่ทีนี้ที่บอกว่ามัน ชอบ76นะครับก็ส่วนตัวชอบนะครับแต่ว่าถ้าเอาตามสูตรจริงๆมาดูว่า ตัวชอบจะ ยังอยู่ไหม ถ้าตัวชอบไม่อยู่ก็ ชอบน้อยลงนะ มาดูสูตรที่6แล้วกันที่แอด ลืมนำเสนอไล่สูตรแล้วมันมี6สูตรที่เดินเนาะ มาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเดินยาวพอสมควรนะ31งวดนี้ จะมาต่อไหมเด่นล่างนะครับ วิธีการคำนวณดูตามนี้เลยนะ ตัวเลขได้4ตัว วันนี้ได้1 2 3 4เพราะฉะนั้น ชุดที่จับไว้มี1มี2มี3มี4ก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย9119 9449น่าสนใจ น่าสนใจ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับส่วนตัวก็ชอบเลข9อยู่แล้วนะสำหรับ งวดนี้ไม่ว่าบนหรือล่างนะครับแมทกันเลยบน วิ่งก็คือวิ่ง9บน9ล่างนะครับแอดให้วิ่งนะ วิ่งนะจะไม่เขียนให้แต่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ ให้ตัววิ่งไป นะครับ9บน9ล่างแล้วกันเพราะว่า3ตัวบนของเราถ้า ย้อนหลังไปดูในคลิปก่อนหน้านี้3ตัวบนก็มี903ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็9บน9ล่างน่าสนใจนะครับส่วน2ตัวล่างที่คัดเน้นให้ VIP นะครับท่านสมาชิกกลุ่มนะจะเน้นให้2ชุดนี้ นะครับส่วนตัวเลขเพิ่มเติมเลข กำลังวันเลขฝันเลขอะไรเนี่ยหรือเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถ ก็จะอยู่ในกลุ่มไลน์เท่านั้นเนาะ เพิ่มเติมให้แต่ สูตร เทียบชน2ตัวล่างสรุปก็คือ16ธันวาคม2564นะครับ9119 9449เนาะ ส่วน ตัวที่ หลัก10หลักหน่วยของเรา แอด ว่าได้นำเสนอไปบ้างแล้วเนาะให้ไปดูกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น9นะคิดว่าเป็น9หลัก10นะครับ แอดได้ จัดลอตเตอรี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาให้ดูหลังจากหวยออกแล้ว สรุปนะครับประมาณนี้2ตัวล่างขอให้ทุกท่านโชคดีนะขอให้ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวย เป็นแสนเป็นล้านนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ